หลังจากช่วงนี้ที่มีกระแสหนักหน่วงนะครับว่าอเล็กซานเดอร์อาร์โนกำลังจะย้ายไปร่วมทีมเรอัลมาดริดแบบฟรีๆหลังจบฤดูกาลนี้นะครับวันนี้เรามาส่องหกนักเตะชาวอังกฤษที่เคยย้ายไปร่วมทีมเรอัลมาดริดดีกว่านะครับว่ามีใครปังบ้างมีใครแป๊กบ้างคนแรกนะครับลอรี่คันนิงแฮมย้ายจากเวสต์บรอมวิชอัลเบียนไปร่วมทีมเรอัลมาดริดด้วยค่าตัว เก้าแสนห้าหมื่น ปอนด์ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า แล้วก็พาทีมคว้าแชมป์ลาลิก้าได้สำเร็จในปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์นะครับจากนั้นหลังจากถูกปล่อยยืมตัวไปเล่นในอังกฤษก็กลับมาอยู่กับราโยวายกาโน่นะครับแล้วก็เสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุทางรถยนต์ที่กรุงมาดริดในปี หนึ่งเก้าแปดเก้า ต่อมานะครับสตีฟแม็กมานามานครับย้ายจากลิเวอร์พูลไปร่วมทีมเรอัลมาดริดด้วยค่าตัวฟรีนะครับในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า แล้วก็พาทีมเรอัลมาดริดคว้าแชมป์ถึงหกรายการในช่วง สี่ ปีโดยเฉพาะแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในปี สองพัน คนต่อมาครับเดวิดเบคแฮมนะครับหลังจากที่ย้ายจากแมนยูไนเต็ดมาร่วมทีมเรอัลมาดริดในปี สองพันสามนะครับเบคแฮมพาทีมคว้าแชมป์ลาลิก้าได้ในปี สองพันเจ็ด จากนั้นก็ย้ายไปเล่นใกล้กับ แอล เอ Galaxy ต่อมานะครับไมเคิลโอเว่นครับย้ายจากลิเวอร์พูลมาร่วมทีมเรอัลมาดริดในปี สองพันสี่ แต่ก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จอะไรมากมายนะครับเป็นตัวสำรองแล้วก็ย้ายกลับมานิวคาสเซิลในปี สองพันห้า จากนั้นก็ทำเรื่องทรยศหัวใจแฟนลิเวอร์พูลด้วยการย้ายไปร่วมทีมแมนยูไนเต็ดต่อด้วยสโต๊กซิตี้จนทำให้ถูกล้อว่าเป็นตำนานสโต๊กจนถึงปัจจุบันนะครับคนต่อมาครับโจนาธานวูดเกตครับย้ายจากนิวคาสเซิลไปเล่นให้กับเรอัลมาดริดในปี สองพันสี่ นะครับกองหลังทีมชาติอังกฤษคนนี้แค่ประเดิมนัดแรกกับเรอัลมาดริดก็พบกับฝันร้ายทันทีนะครับเมื่อนัดเดบิวต์ของเขาวูดเกตทำเข้าประตูตัวเองพร้อมกับโดนใบแดงและก็ไม่สามารถแจ้งเกิดในถิ่นซานติอาโกเบอร์นาบิวได้นะครับจนสุดท้ายต้องย้ายกลับมาที่มิดเดิลสโบแล้วก็ไม่เคยอยู่ในฟอร์มที่ดีอีกเลยคนต่อมานะครับจูดเบลลิงแฮมนะครับย้ายจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ไปสู่เรอัลมาดริดในปี สองพันยี่สิบสาม ด้วยค่าตัวสูงถึง หนึ่งร้อยสิบห้า ล้านปอนด์นะครับและเขาก็ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นตั้งแต่เริ่มต้นโดยการออกสตาร์ทยิงไป ห้า ประตูจาก สี่ นัดแรกในลีกแถมยังพาทีมคว้าแชมป์ลาลิก้าและก็แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้ตั้งแต่ฤดูกาลแรกเลยนะครับเรียกได้ว่าประสบความสำเร็จสุดๆแล้วทุกท่านคิดว่ายังไงครับเพื่อนซีจูดเบลลิงแฮมอย่างอเล็กซานเดอร์อาร์โนจะประสบความสำเร็จในสีเสื้อราชันชุดขาวไหมก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับ